บอกกับผู้คนว่าผมยุติบทบาท ของผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยตั้งแต่บัดนี้ ก็ไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับพรรคด้วย ไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับรัฐบาลด้วย
จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว
ครับไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วครับ
ณัฐวุฒิเจ็บจี๊ดขอยุติบทบาทผอ.ครอบครัวเพื่อไทยไปขายข้าวแกงจากกรณีที่พรรคเพื่อไทยนะคะได้ประกาศจัดตั้งรัฐบาล314เสียงโดยมีพรรค2ลุงคือพรรคพลังประชารัฐและก็พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะส่งผลให้กระแสในโลกออนไลน์เนี่ยต่างวิจารณ์กันอย่างร้อนแรงเลยนะคะต่อมาเมื่อวันที่18สิงหาคม2566นางอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะคะกรรมการบริหารของพรรคก้าวไกลเนี่ยได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะคะโดยบอกว่าขอแรงมูลนิธิกระจกเงาตามหาคนรักที่หายไปณัฐวุฒิใสยเกื้อแล้วก็ลงวันที่ 18 สิงหาคม 2566 นะคะล่าสุดนะคะนายณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยได้กล่าวผ่านรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอกับคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะคะว่าวันนี้เนี่ยตนเองเนี่ยขอยุติบทบาทผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยแล้วก็ไม่เข้าร่วมกิจกรรมใดๆของพรรคและก็ไม่ร่วมกิจกรรมใดๆกับรัฐบาลโดยได้แจ้งและก็บอกกล่าวผู้ใหญ่ในพรรคแล้วทั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรและก็นายเศรษฐาทวีสินรวมถึงนายทักษิณชินวัตรและก็นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยนะคะโดยในรายการเนี่ยคุณณัฐวุฒิเนี่ยได้เปิดเผยว่าก็ตรงไปตรงมาถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องบอกกับผู้คนว่าผมยุติบทบาทของผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยแล้วก็ไปขายข้าวแกงไม่ขอยุ่งเกี่ยวอีกซึ่งคุณสรยุทธ์ก็ได้กล่าวว่าคือจะลาออกจากตำแหน่งเนี่ยมันก็ไม่มีตำแหน่งที่เป็นสสเป็นสมาชิกที่เป็นไม่ได้สสก็ลงไม่ได้ด้วยซ้ำไปซึ่งไม่มีตำแหน่งที่จะต้องลาออกนอกจากผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยซึ่งคุณณัฐวุฒิเนี่ยก็ได้บอกว่าทีนี้เนี่ยมันจะใช้คำว่าลาออกก็ไม่ได้เป็นตำแหน่งที่อยู่ในโครงสร้างก็ใช้คำว่ายุติบทบาทซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมได้บอกกล่าวกับผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคครั้งแรกมาตั้งแต่วันที่3สิงหาคมคือเมื่อสถานการณ์มันอาจจะ มีแนวโน้มว่าจะมีการจับมือของพรรคการเมืองบางพรรคที่จะมาจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ด้วยความเข้าใจพรรคเพื่อไทยนี่แหละไม่ได้โกรธเคืองอะไรนะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่จะขัดข้องหมองใจกันเพียงแต่ว่าผมก็บอกผู้หลักผู้ใหญ่ไปตั้งแต่วันนั้นว่ามันถึงจุดนั้นน่ะผมก็คงจะอยู่ในพรรคไม่ได้นะคะแล้วเหตุการณ์เนี่ยมันก็เดินมาเรื่อยๆจนวันที่12สิงหาคมก็ได้มีการติดต่อคุณเศรษฐานะคะอยากจะนั่งคุยกับท่านแต่เนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงวันหยุดยาวท่านอยู่ต่างจังหวัดท่านก็โทรศัพท์กลับมาก็บอกกล่าวว่าผมคงจะอยู่ในพรรคหรือจะอยู่ในกระบวนการของรัฐบาลไม่ได้นะบอกคุณเศรษฐาบอกคุณอุ๊งอิ๊งบอกผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนในพรรคแล้วนะคะแล้วก็ต้องเล่าว่าผมก็โทรเรียนท่านนายกทักษิณด้วยเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ผมเนี่ยเคารพนับถือแล้วท่านก็เป็นคนก่อตั้งพรรคการเมืองนี้เรียนท่านนายกปูก็บอกทุกคนไว้ตั้งแต่หลายวันก่อนเพียงแต่ว่าผมเนี่ยรอเวลาให้พรรคการเมืองที่ผมรักให้บุคคลการเมืองที่ผมรักเนี่ยเดินมาอยู่ในจุดที่เป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้กำลังยากลำบากมากนักลำบากนะเพื่อไทยที่เป็นอยู่เนี่ยแต่อย่างน้อยที่สุดก็กำลังเดินไปสู่การโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งผมถามคนสำคัญในพรรคเนี่ยก็ได้รับการยืนยันว่าคุณเศรษฐาเนี่ยผ่านการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีแน่ๆคุณเศรษฐาปลอดภัยแล้วส่วนการกลับบ้านของท่านนายกทักษิณเนี่ยที่จริงเนี่ยมันก็เป็นคนละเรื่องกันกับการจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่ามันเอามาลงวันเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่กำลังพอดี คือผมเนี่ยไม่เคยเดินออกจากใครหรือที่ไหนในวันที่เขาลำบาก ผมไม่เคยทำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอจนกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเดินไปข้างหน้า ผมก็ส่งตรงนี้ ซึ่งคุณสรยุทธ์นะก็ได้ถามว่าคืออันนี้เนี่ยไม่ใช่การละครใช่ไหมนะคะว่าทว่าท่าทีเนี่ยแบบว่าทำทีว่าจากไปแต่จริงๆเนี่ยก็ยังอยู่ คุณณัฐวุฒิเนี่ยก็ตอบว่าผมเป็นนักเลงเขาไม่ทำกัน ใช้คำว่ายุติบทบาทแล้วก็ไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับพรรคด้วย ไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับรัฐบาลด้วย ก็จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว เมื่อถามว่านี่หมายความว่าเป็นผลมาจากการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยตั้งรัฐบาลโดยมีพรรคสองลุงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า คุณณัฐวุฒิก็บอกว่าเหตุผลนั้นเป็นเหตุผลสำคัญ คือผมเนี่ยไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ส่วนตัวกับนักการเมืองคนไหนในสองพรรคนั้น แต่ว่าจะยืนอยู่คนละข้างทางการเมือง แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นศัตรู เข้าใจแล้วก็เห็นใจพรรคเพื่อไทยอย่างยิ่งสำหรับสถานการณ์ที่มันเป็นเนี่ยเพียงแต่ว่าวิถีการเมืองแบบผมเนี่ยเมื่อได้ประกาศกับประชาชนแล้วเนี่ยก็ได้แสดงจุดยืนเช่นนั้นมาตลอด ผมก็ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ได้ยืนยันมา ซึ่งการตัดสินใจยุติบทบาทผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยสำหรับผมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องมีเรื่องมีรอยในใจนะ ที่นี่บ้านผม ผมเกิดที่นี่ ผมโตที่นี่ ผมสู้ที่นี่ แล้วคนในบ้านนะพี่น้องผมทั้งนั้น แต่ว่าถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องตัดสินใจค่ะ